สวัสดีครับ Keng and teenoi Channel นะครับ วันนี้จะมาแนะนำอุปกรณ์เชื่อมต่อมือถือกับจอมอนิเตอร์นะครับ ให้ภาพจากมือถือขึ้นที่จอมอนิเตอร์นะครับ สั่งซื้อจาก shopee ราคา สองร้อย กว่าบาทนะครับ การแสดงผลออกทางหน้าจอมีบางแอปไม่สามารถแสดงผลได้นะครับ ตามภาพคือใช้กับแอปด้านซ้ายได้นะครับ ส่วนทางด้านขวานั้นจะไม่ขึ้นจอนะครับ เช่นแอปของ Netflix นะครับ ไปดูการทดสอบได้เลยครับ จากการใช้งานก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แสดงผลออกทางหน้าจอ ยี่สิบสี่ นิ้ว สามสิบสอง นิ้วผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะเต็มจอหรือเปล่า เคยทดสอบกับ ห้าสิบ นิ้ว มันออกไม่เต็มจอนะครับ ครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ